สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านครับวันนี้เราจะได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ถวิล สุทธจิตโต ลำมนาแห่งวัดป่าช้าตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ ขอกราบนมัสการนิมนต์พระคุณเจ้าครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบอาตมาจะเทศนา ในสถานการณ์ที่บ้านเมืองมีความสับสนเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับความคิดที่ขัดแย้งกันจึงอยากให้สาธุชนชาวพุทธได้รับฟังสิ่งที่ถูกต้อง ที่ว่าถูกต้องก็เพราะว่านำเอาบทประพันธ์ของเรื่องบทประพันธ์เรื่องพุทธธรรมของพระพรหมคุณาภรณ์ปอประยุตโตมาเป็นบท ในการเทศนาฉะนั้นจึงต้องทำความเข้าใจโดยเฉพาะชาวพุทธเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมะที่ถูกต้องของพระองค์สัมมาสัมเด็จพระพุทธเจ้าของเรา ที่ท่านสั่งสอนไว้วันนี้ขอเสนอบุพภาคของการศึกษาหรือบุพนิมิตแห่งมัชฌิมาปฏิปทาสัมมาทิฏฐิเป็นองค์ประกอบสำคัญของมรรคในฐานะที่เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติธรรมหรือเป็นขั้นเริ่มแรกในระบบการศึกษาตามหลักการของพระพุทธศาสนา และเป็นธรรมที่ต้องพัฒนาให้บริสุทธิ์ชัดเจนเป็นอิสระมากขึ้นตามลำดับจนกลายเป็นการตรัสรู้ในที่สุด ดังนั้นการสร้างเสริมสัมมาทิฏฐิจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่งมีข้อความในพระไตรปิฎกแสดงหลักการสร้างเสริมสัมมาทิฏฐิไว้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งสัมมาทิฏฐิมีสองประการดังนี้คือ ปรโตโคสะและโยนิโสมนสิการ หนึ่ง ปรโตโคสะเสียงจากผู้อื่นการกระตุ้นหรือชักจูงจากภายนอก เช่นการสั่งสอนแนะนำการถ่ายทอดการโฆษณา คำบอกเล่าข่าวสารข้อเขียนคำชี้แจงอธิบายการเรียนรู้จากผู้อื่นในที่นี้หมายเอาเฉพาะส่วนที่ดีงามถูกต้อง เฉพาะอย่างยิ่งการรับฟังธรรมความรู้ หรือคำแนะนำจากบุคคล ที่เป็นกัลยาณมิตร ข้อแรกนี้เป็นองค์ประกอบฝ่ายภายนอกได้แก่ปัจจัยทางสังคม อาจเรียกง่ายๆว่าวิธีการแห่งศรัทธา สอง โยนิโสมนสิการ การทำในใจโดยแยบคาย การใช้ความคิดถูกวิธี ความรู้จักคิด คิดเป็นหรือคิดอย่างมีระเบียบหมายถึงการรู้จักมองรู้จักพิจารณาสิ่งทั้งหลายโดยมองตามสิ่งที่นั้นๆ สิ่งนั้นๆมันเป็นของมันและโดยวิธีคิดหาเหตุผล สืบค้นถึงต้นเขา สืบสาวให้ตลอดสายแยกแยะสิ่งนั้นๆหรือปัญหานั้นๆออกให้เห็นตามสภาวะ และตามความสัมพันธ์สืบทอดแห่งเหตุปัจจัย โดยไม่เอาความรู้สึกด้วยตัณหาอุปาทานของตนเข้าจับ สองข้อนี้เป็นองค์ประกอบฝ่าย ข้อสองนี้เป็นองค์ประกอบฝ่ายภายในได้แก่ปัจจัยภายในตัวบุคคล อาจเรียกง่ายๆว่าวิธีการแห่งปัญญา มีพุทธพจน์แสดงปัจจัยทั้งสองนี้ในภาคปฏิบัติของการฝึกอบรม เน้นถึงความสำคัญอย่างควบคู่กันดังนี้ หนึ่ง สำหรับภิกษุผู้ยังต้องศึกษา เรามองไม่เห็นองค์ประกอบภายนอกอื่นใดมีประโยชน์มากเท่าความมีกัลยาณมิตรเลย สอง สำหรับภิกษุผู้ยังต้องศึกษา เรามองไม่เห็นองค์ประกอบภายในอื่นใด มีประโยชน์มากเท่าโยนิโสมนสิการเลย ปัจจัยทั้งสองอย่างนี้ย่อมสนับสนุนซึ่งกันและกัน สำหรับคนสามัญซึ่งมีปัญญาไม่แก่กล้าย่อมต้องอาศัยการแนะนำชักจูงจากผู้อื่น และคล้อยไปตามคำแนะนำชักจูงที่ฉลาดได้ง่าย แต่ก็จะต้องฝึกหัดให้สามารถใช้ความคิดอย่างถูกวิธีด้วยตนเองได้ด้วย จึงจะก้าวหน้าไปถึงที่สุดได้ ส่วนคนที่มีปัญญาแก่กล้าย่อมรู้จักใช้โยนิโสมนสิการได้ดีกว่า แต่กระนั้นก็อาจต้องอาศัยคำแนะนำที่ถูกต้องเป็นเครื่องนำทางในเบื้องต้น และเป็นเครื่องช่วยส่งเสริมให้ก้าวหน้าไปได้รวดเร็วยิ่งขึ้นในระหว่างการฝึกอบรม การสร้างเสริมสัมมาทิฏฐิด้วยปัจจัยอย่างที่หนึ่งปรโตโฆสะก็คือวิธีการที่เริ่มต้นด้วยศรัทธาและอาศัยศรัทธาเป็นสำคัญ เมื่อนำมาใช้ปฏิบัติในระบบการศึกษาอบรม จึงต้องพิจารณาที่จะให้ได้รับการแนะนำชักจูงสั่งสอนอบรมที่ได้ผลดีที่สุด คือ ต้องมีผู้สั่งสอนอบรมที่เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติมีความสามารถและใช้วิธีการอบรมสั่งสอนที่ได้ผลดังนั้น ในระบบการศึกษาอบรมจึงจำกัดให้ได้ปรโตโฆสะ ที่มุ่งหมายด้วยหลักที่เรียกว่ากัลยาณมิตรตาหรือการมีกัลยาณมิตร ส่วนปัจจัยอย่างที่สองโยนิโสมนสิการ เป็นตัวหลักการใช้ปัญญา ซึ่งจะต้องพิจารณาว่าควรใช้ความคิดให้ถูกต้องอย่างไร เมื่อนำปัจจัยทั้งสองมาประกอบกันนับว่ากัลยาณมิตรตาเป็นองค์ประกอบภายนอกและ โยนิโสมนสิการเป็นองค์ประกอบภายใน ถ้าตรงข้ามจากนี้คือ ได้ผู้ไม่เป็นกัลยาณมิตรทำให้ประสบ ปรโตโฆสะที่ผิดพลาดและใช้ความคิดผิดวิธีเป็นอโยนิโสมนสิการก็จะได้รับผลตรงข้าม คือเป็นมิจฉาทิฏฐิไปได้ ปัจจัยแห่งสัมมาทิฏฐิสองประการนี้ มีหลักการบางอย่างที่ควรทราบดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปรโตโฆสะกัลยาณมิตรวิธีการแห่งศรัทธา ปรโตโฆสะหรือเสียงจากผู้อื่น ที่จะได้ให้เกิดสัมมาทิฏฐิได้ก็คือเสียงที่ดีงามเสียงที่ถูกต้อง เสียงที่บอกกล่าวชี้แจงความจริงมีเหตุผลเป็นประโยชน์ เฉพาะอย่างยิ่งที่เกิดจากความรักความปรารถนาดี เสียงดีงามถูกต้องเช่นนี้เกิดจากแหล่งที่ดีคือคนดีคนมีปัญญาคนมีคุณธรรม คนเช่นนี้ทางธรรมเรียกว่าสัตบุรุษบ้างบัณฑิตบ้าง ถ้าคนดีคือสัตบุรุษหรือบัณฑิตนี้ ไปทำหน้าที่ช่วยเหลือแนะนำ สั่งสอนชักนำสัมมาทิฏฐิให้แก่ผู้อื่นก็เรียกว่าเขาทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรแต่บุคคลผู้แสวงสัมมาทิฏฐิไม่จำเป็นต้องรอให้สัตบุรุษหรือบัณฑิตมาหาตนตรงข้ามเขาย่อมกระตือรือร้นที่จะไปหาไปปรึกษา ไปสดับฟังไปขอคำแนะนำชี้แจงสั่งสอนเข้าร่วมหมู่อยู่ใกล้ตลอดจนศึกษาแบบอย่างแนวทางจากบัณฑิตหรือสัตบุรุษนั่นเอง การกระทำของเขาอย่างนี้เรียกว่าการเสวนาสัตบุรุษ หรือคบหาคนดีแต่ไม่ว่าสัตบุรุษจะมาทำหน้าที่ให้ หรือบุคคลนั้นจะไปคบหาสัตบุรุษเองก็ตาม ในเมื่อมีการยอมรับหรืออิทธิพลต่อกันเกิดขึ้นแล้วก็เรียกว่าเขามีกัลยาณมิตร และเรียกภาวะเช่นนี้ว่ากัลยาณมิตรตาแปลว่าความมีกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรไม่ได้หมายถึงเพื่อนที่ดีอย่างในความหมายสามัญเท่านั้น แต่หมายถึงบุคคลผู้เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติที่จะสั่งสอนแนะนำชี้แจง ชักจูงช่วยบอกช่องทาง หรือเป็นตัวอย่างให้ผู้อื่นดำเนินไปในมรรคาแห่งการฝึกฝนอบรมอย่างถูกต้อง ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค ท่านยกตัวอย่างเช่นพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกครูอาจารย์และท่านผู้เป็นพหูสูตรทรงปัญญา สามารถสั่งสอนแนะนำเป็นที่ปรึกษาได้แม้จะอ่อนวัยกว่า ในกระบวนการพัฒนาปัญญาความมีกัลยาณมิตรนี้จัดว่าเป็นระดับความเจริญปัญญาในขั้นศรัทธาส่วนในระบบการศึกษาอบรม ความมีกัลยาณมิตรควรมีความหมายครอบคลุม ทั้งตัวบุคคลผู้อบรมสั่งสอนเช่นพ่อแม่ครูอาจารย์เป็นต้นทั้งคุณสมบัติของผู้สอน ทั้งหลักการวิธีการอุปกรณ์อุบายต่างๆในการสอน และการจัดดำเนินการต่างๆทุกอย่างที่มีผู้ มีหน้าที่ให้การศึกษาจะพึงจัดทำเพื่อให้การศึกษา อบรมได้ผลดีตลอดจนหนังสือสื่อมวลชน บุคคลตัวอย่างเช่นมหาบุรุษหรือผู้ประสบความสำเร็จโดยธรรม และสิ่งแวดล้อมทางสังคมทั้งหลายที่ดีงาม เป็นประโยชน์เท่าที่จะเป็นองค์ประกอบภายนอกในกระบวนการพัฒนาปัญญานั้นได้ ความสำคัญของการมีกัลยาณมิตร ภิกษุทั้งหลายเมื่อดวงอาทิตย์อุทัยอยู่ย่อมมีแสงอรุณขึ้นมาก่อนเป็นบุพนิมิตฉันใด ความมีกัลยาณมิตรก็เป็นตัวนำเป็นบุพนิมิตแห่งการเกิดขึ้นของอริยอัสดางคิกมรรคแก่ภิกษุฉันนั้น ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรพึงหวังสิ่งนี้ได้ คือจักเจริญจักทำให้มากซึ่งอริยอัสดางคิกมรรค ดูก่อนอานนท์ ความมีกัลยาณมิตรเท่ากับเป็นพรหมจรรย์ทั้งหมดทีเดียว เพราะว่าผู้มีกัลยาณมิตรพึงหวังสิ่งนี้ได้คือเขาจักเจริญจักทำให้มากซึ่งอริยอัสดางคิกมรรค อาศัยเราผู้เป็นกัลยาณมิตรเหล่าสัตว์ผู้มีชาติเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากชาติผู้มีชราเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากชรา ผู้มีมรณะเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากมรณะ ผู้มีโสกปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาสเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากโสกปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาส ภิกษุทั้งหลายเมื่อดวงอาทิตย์อุทัยอยู่ย่อมมีแสงเงินแสงทองเป็นบุพนิมิตมาก่อนฉันใด ความมีกัลยาณมิตรก็เป็นตัวนำเป็นบุพนิมิตแห่งการเกิดขึ้นของโพชฌงค์เจ็ดแก่ภิกษุฉันนั้น ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรพึงหวังสิ่งนี้ได้คือจักเจริญจักทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ดเราไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้สักอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือให้อกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป เหมือนความมีกัลยาณมิตรเลยเมื่อบุคคลมีกัลยาณมิตรกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นและอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป เราไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้สักอย่างที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ยิ่งใหญ่ที่เป็นไปเพื่อความดำรงมั่นไม่เสื่อมสูญไม่อันตรธาน ซึ่งแห่งสัทธรรมเหมือนความมีกัลยาณมิตรเลย โดยกำหนดว่าเป็นองค์ประกอบภายนอกเราไม่เล็งเห็นองค์ประกอบอื่นแม้สักข้อหนึ่งที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ยิ่งใหญ่ เหมือนความมีกัลยาณมิตรเลย สำหรับภิกษุผู้เป็นเสขะยังไม่บรรลุอรหันตผล ปรารถนาความเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมเราไม่เล็งเห็นองค์ประกอบภายนอกอย่างอื่นแม้สักอย่างหนึ่ง ที่มีประโยชน์มากเหมือนความมีกัลยาณมิตรเลย ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรย่อมกำจัดอกุศลได้และย่อมบำเพ็ญกุศลให้เกิดขึ้น ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรพึงหวังสิ่งนี้ได้คือ หนึ่ง จักเป็นผู้มีศีล สำรวมระวังในปาติโมกข์สมบูรณ์ด้วยอาจาระและโคจร สอง จักเป็นผู้มีโอกาสได้ยินได้ฟังได้ร่วมสนทนาอย่างสะดวกสบายตามความปรารถนาในเรื่องต่างๆที่ขัดเกลาอุปนิสัย ชำระจิตใจให้ปลอดโปร่งคือเรื่องความมักน้อยเรื่องความบำเพ็ญเพียรกะเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาเรื่องวิมุตติ เรื่องวิมุตติญาณทัศนะ สาม จักเป็นผู้ตั้งหน้าทำความเพียร เพื่อกำจัดอกุศลธรรมและเพื่อบำเพ็ญกุศลธรรมให้เพียบพร้อม จักเป็นผู้แข็งขันบากบั่นมั่นคงไม่ทอดทุระในกุศลธรรม สี่ จักเป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญาที่เป็นอริยะ ยังรู้ถึงความเกิดความดับชำแรกกิเลสนำไปสู่ความสูญสิ้นแห่งทุกข์บาลีที่ยกอ้างนี้เน้นความสำคัญของความมีกัลยาณมิตรสำหรับพระภิกษุเพราะเป็นพุทธพจน์ที่ตรัสกับพระภิกษุส่วนในด้านคำสอนสำหรับคนทั่วไปโดยเฉพาะชาวบ้าน ยิ่งมีหลักธรรมและพุทธภาษิตที่ย้ำถึงความสำคัญของการคบหา และการเสวนาคนดีเพิ่มจากนี้อีกมากมายเช่น ความมีกัลยาณมิตรเป็นข้อธรรมอย่างหนึ่งที่เป็นไปเพื่อบรรลุทิฏฐธรรมิกัตถะ ประโยชน์โลกนี้ การคบคนชั่วเป็นอบายมุขการคบมิตรและปฏิบัติถูกต้องต่อมิตรเป็นหลักอย่างหนึ่งในคำสอนเรื่องทิศหก การรู้จักเลือกคบคนตามหลักมิตรแท้มิตรเทียม การเสวนาสัตบุรุษ เป็นข้อธรรมหนึ่งในจักรสี่ เป็นข้อธรรมหนึ่งในวุฒิธรรมสี่และในโสดาปฏิยังคะสี่ ความมีกัลยาณมิตรเป็นข้อธรรมหนึ่งใน นาถกรณธรรมหรือธรรมที่ทำให้คนพึ่งตนได้สิบประการ ในชาดกซึ่งเป็นคำสอนสำหรับคนทุกชั้นทุกประเภทโดยเฉพาะชาวบ้าน ก็มีเรื่องราวและสุภาษิตแนะนำเกี่ยวกับการคบหาหรือการเสวนาเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ ยังมีภาษิตเกี่ยวกับเรื่องนี้กระจายอยู่ทั่วๆไปในพระสุตตันตปิฎกขอยกมาดูเป็นตัวอย่าง การไม่คบคนพาลการคบบัณฑิตและการบูชาคนควรบูชานี่เป็นอุดมมงคล คบคนเช่นใดก็เป็นคนเช่นนั้นผู้ใดแม้ไม่ได้ทำความชั่วแต่เกลือกกลั้วกับผู้ทำบาปผู้นั้นย่อมพลอยถูกระแวงในกรรมชั่ว และเสื่อมเสียชื่อเสียงยิ่งยิ่งขึ้น ผู้คบคนเลวย่อมพลอยเลวลง ผู้ใดห่อปลาเน่าด้วยใบคาใบคาย่อมเหม็นกลิ่นปลาคละคลุ้ง การเกลือกกลั้วคนพาลย่อมมีผลอย่างนั้น ผู้ใดห่อกฤษณาด้วยใบไม้ใบไม้นั้นย่อมพลอยมีกลิ่นหอมฟุ้งการเสวนานักปราชญ์ย่อมมีผลอย่างนั้น ปราชญ์ย่อมแนะนำสิ่งที่ควรแนะนำไม่ชวนทำสิ่งที่สิ่งไม่เป็นเรื่อง พึงมองเห็นคนมีปัญญาที่ชอบชี้โทษพูดจาข่มขีเสมือนเป็นผู้บอกขุมทรัพย์คนเช่นนั้นเป็นบัณฑิตควรคบได้ คบคนเช่นนั้นมีแต่ดีขึ้นไม่เลวลง พึงแนะนำตักเตือนเถิดพึงพร่ำสอนเถิดพึงห้ามปรามจากความชั่วเถิด คนที่ทำเช่นนั้นย่อมเป็นที่รักของสัตบุรุษไม่เป็นที่รักของอสัตบุรุษ ทีระชน อยู่ร่วมด้วยเป็นสุขเหมือนสมาคมแห่งญาติเดินร่วมกันเจ็ดก้าวก็นับว่าเป็นมิตรเดินร่วมกันสิบสองก้าวก็นับว่าเป็นสหายอยู่ร่วมกันสักเดือนหนึ่งหรือครึ่งเดือนก็นับว่าเป็นญาติ ถ้านานกว่านั้นไปก็เหมือนเป็นตัวเอง มีญาติพวกพ้องมากย่อมเป็นการดีเหมือนหมู่ไม้มากหลายในในกลางป่า ต้นไม้ที่ขึ้นอยู่โดดเดี่ยวถึงจะงอกงามใหญ่โตเท่าใด ลมก็พัดให้โค่นลงได้ ถ้าได้สหายผู้มีปัญญาปกครองตน พึงพอใจมีสติเที่ยวไปกับเขา ถ้าไม่ได้สหายที่มีปัญญาปกครองตน พึงเที่ยวไปคนเดียวและไม่พึงทำความชั่ว การคบมิตรที่เป็นพหูสูตรผู้ทรงธรรม ผู้โอฬารด้วยความดีมีปฏิภาณครั้นรู้จักประโยชน์ที่มุ่งหมาย กำจัดความสงสัยได้แล้ว จึงควรเที่ยวไปผู้เดียวเหมือนนอแรด การฟังธรรมตามกาลการสนทนาธรรมตามกาลนี่เป็นอุดมมงคล คนขึ้นแพน้อยไปในมหาสมุทรพึงจมเสียฉันใด แม้แต่สาธุชนอาศัยคนเกียจคร้านก็ย่อมจมลงได้ฉันนั้นเพราะฉะนั้นควรเว้นห่างคนเกียจคร้าน มีความเพียรทรามอย่างนั้นเสียพึงอยู่ร่วมกับเหล่าบัณฑิตผู้สงัดผู้เป็นอารยะผู้มีใจเด็ดเดี่ยว เพ่งพินิจผู้เร่งระดมความเพียรเป็นนิจ สุภาษิตทำนองนี้ แม้ไม่ต้องยกมาแสดงมากก็พอให้ข้อสังเกตเชิงเปรียบเทียบได้ว่าพุทธพจน์เกี่ยวกับการเสวนาที่ตรัสแก่พระภิกษุ โดยมากมีจุดหมายมุ่งตรงต่อปรมัตถ์และประสงค์จะส่งเสริม สัมมาทิฏฐิในแนวที่จะเป็นโลกุตระอย่างเด่นชัดอย่างที่แสดงสำหรับคนทั่วไปหรือชาวบ้าน เน้นประโยชน์ในขั้นทิฏฐธรรมิกัตถะ เชื่อมกับสัมปรายิกัตถะ มุ่งการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชีวิตประจำวัน กลมกลืนไป กับการชักจูงสัมมาทิฏฐิในระดับโลกี คือความเชื่อกรรม ความสำนึกรับผิดชอบเกี่ยวกับความดีความชั่ว ยังไม่เน้นสัมมาทิฏฐิแนวที่จะเป็นโลกุตระคือการมองโลกและชีวิตตามสภาวะ เป็นทำนองปล่อยให้ แฝงอยู่และสอนสอดแทรกไปตามโอกาสอย่างที่เรียกว่าค่อยๆปูพื้นฐานจิตใจให้พร้อมขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะคนทั่วไปมีมีหลายระดับคุณสมบัติของกัลยาณมิตรคนดี ว่าโดยลักษณะเฉพาะตัวของเขาที่เรียกว่าเป็นสัตบุรุษหรือบัณฑิต มีคุณสมบัติบางอย่างที่ควรทราบดังนี้ สัตบุรุษหรือคนดีหรือคนที่แท้ มีธรรมของสัตบุรุษ เรียกว่าสัพพุริสธรรมเจ็ดประการดังนี้หนึ่งธรรมัญญุตา รู้หลักและรู้จักเหตุคือรู้หลักความจริงของธรรมชาติ รู้หลักการหลักกฎเกณฑ์แบบแผนหน้าที่ ซึ่งจะเป็นเหตุให้การกระทำได้สำเร็จผลตามความมุ่งหมายเช่น ภิกษุรู้ว่าหลักธรรมที่ตนจะต้องศึกษาและปฏิบัติคืออะไรมีอะไรบ้าง สอง อัตถัญญุตาความรู้ความมุ่งหมายและรู้จักผล คือรู้ความหมายและความมุ่งหมายของหลักธรรม หรือหลักการกฎเกณฑ์หน้าที่รู้ผลที่ประสงค์ของกิจที่จะกระทำเช่น ภิกษุรู้ว่าธรรมที่ตนศึกษาและปฏิบัตินั้นๆมีความหมายและความมุ่งหมายอย่างไร ตลอดจนรู้จักประโยชน์ที่เป็นจุดหมายหรือสาระ ของชีวิต สาม อัตถัญญุตารู้จักตนคือรู้ฐานะภาวะเพศกำลัง ความรู้ความถนัดความสามารถและคุณธรรมเป็นต้นของตนตามเป็นจริง เพื่อประพฤติปฏิบัติได้เหมาะสมและให้เกิดผลดีเช่นภิกษุรู้ว่าตนมีศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาและปฏิภาณแค่ไหน สี่ มัตตัญญุตารู้จักประมาณคือรู้จักความพอเหมาะพอดีเช่นรู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร ในการใช้จ่ายทรัพย์ ภิกษุรู้จักประมาณในการรับปัจจัยสี่เป็นต้น ห้า กาลัญญุตา รู้จักการเช่นรู้ว่าเวลาไหนควรทำอะไร รู้จักเวลาเรียนเวลาทำงานเวลาพักผ่อนเป็นต้น หก ปริสัญญุตารู้จักชุมชน คือรู้จักถิ่นรู้จักชุมนุม และชุมชนรู้จักมารยาทระเบียบวินัยขนบธรรมเนียมประเพณี และข้อควรรู้ควรปฏิบัติอื่นๆต่อชุมชนนั้นๆ เจ็ด ปุคคลัญยุตารู้จักบุคคลคือรู้จักรู้ความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยอัธยาศัยความสามารถและคุณธรรมเป็นต้นเพื่อปฏิบัติต่อผู้นั้นโดยถูกต้อง เช่นว่าควรจะคบหรือไม่จะเกี่ยวข้องจะใช้จะยกย่องจะตำหนิ หรือจะแนะนำสั่งสอนอย่างไรจึงจะได้ผลดีเป็นต้น บัณฑิตคือคนฉลาด หรือคนที่ดำเนินชีวิตด้วยปัญญามีคุณสมบัติที่แสดงท่านแสดงไว้หลาย
ครับท่านก็ได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ถวิลสุทธจิตโตลำมนาแห่ง
แบบ หลายอย่าง
วัดป่าช้าตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับสำหรับคลิปที่หนึ่ง
ทานมีกรรมเป็นเครื่องกำหนด
วันนี้เราก็ ขอยุติเพียงเท่านี้ขอให้ท่านได้ติดตามคลิปที่สองของพระอาจารย์
บัณฑิตมีกรรมเป็นเครื่องกำหนด ต่างก็ปรากฏ
ถวิล
แจ่มฉายด้วยความประพฤติ
ได้ เลยนะครับจากทาง YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ประกอบด้วยธรรมสามประการ